สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนหารถที่แบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็มีระเบิดสามารถยิงได้นะคะ เอาไปถล่มบอสใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวตามมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของมือใหม่นะคะเผื่อมือใหม่บางคนยังไม่รู้นะคะ ก็อย่าดราม่ากันนะ อ่ะ เดี๋ยวตามเรามากันเลยค่ะทุกคน อ่ะคือถ้าทุกคนอยากให้มันง่ายๆ ก็ไม่ต้องขี่ตามเรามาก็ได้ค่ะ ก็วาร์ปไปตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ กดเมนู แล้วก็วาร์ปไปตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็นยากุซ่าออฟฟิศนะคะทุกคน ถ้าใครไม่อยากขี่รถไปตามนะ แต่นี่คือเราจะสอนขี่รถไปนะทุกคน อ่ะพอขี่มาแล้วทุกคนจะเจอตึกตรงนี้ใช่ไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ที่มันอยู่หลังยากุซ่าเลยนะ ตึกตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ มอเตอร์ไซคันสีแดงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง คือจะบอกเลยว่า body มันก็คือเท่มากค่ะทุกคน แล้วคือแบบเนี่ยทุกคนทุกคนลองกดตรงนี้นะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ก็ลองกดดูนะ มันก็คือระเบิดนะทุกคน เอาไปทำอะไรก็ได้นะ แล้วคือแบบเอาไปถล่มบอสใหญ่ก็ได้ทุกคนคิดดูอ่ะ นี่แบบนี้เลยนะทุกคนคือแบบยิงได้ด้วยนะ แบบนี้คือแบบดีสุดๆ คือชอบมากอะทุกคนแบบนี้นะ แล้วคือจะบอกว่านะคะ คือถ้าทุกคนบอกว่าเออ body มันสวยแล้วแต่ว่า อาจจะบอกว่าเออสีแดงมันไม่สวยพอนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนสีได้ค่ะ คือแบบอันนี้มันดีมากได้ฟรีด้วยค่ะ ทุกคนคือแบบที่จริงอ่ะมันมีมานานแล้วนะ แต่อันนี้เราแบบมือใหม่นะ อ่ะ นี่ค่ะก็มี color change แบบนี้เลย นี่แล้วเราก็เปลี่ยนได้ถ้าอยากให้แบบเท่สุดๆก็เป็นแบบสีดำอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนแบบนี้คือแบบดีมากทุกคน นี่ค่ะแบบอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูคือแบบเท่มากแล้วก็แถมมีแบบที่ยิงด้วยนะทุกคนอ่ะเนี่ยค่ะ แบบนี้เลยทุกคนคือดีมาก อ่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย